ในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กำลังมองหาสินค้าที่มีความสนใจ มีตัวเลือกมากมายให้เราได้ชม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าร้านไหนมีการตกแต่งที่สวยงาม องค์ประกอบโดยรวมมีความชัดเจน เราก็อยากจะเข้าร้านนั้นแบบไม่ลังเลใจ แต่อีกมุมหนึ่งถ้าหากเราเป็นผู้ประกอบการ จะมีวิธีการอย่างไรเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ให้เข้ามาที่ร้านของเราได้ เพราะฉะนั้น ความโปร่งโล่ง มองเข้ามาแล้วสบายตา จำเป็นต้องมีกระจกที่ให้ความชัดเจนในการมองเห็นมากที่สุด แต่ถ้าหากเป็นกระจกธรรมดาทั่วไป เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างมาก ย่อมเกิดเงาสะท้อน ที่ทำให้มองเข้ามาได้ยากมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ กระจก Clarityglass หรือกระจกไร้แสงสะท้อน เป็นกระจกที่มีความใสจนเกือบมองไม่เห็น ช่วยทำให้มุมมองต่างจากการใช้กระจกแบบธรรมดาอย่างชัดเจน เสมือนว่าเรากำลังมองสิ่งที่อยู่ตรงข้ามแผ่นกระจกโดยที่ไม่มีกระจกมากั้น มีการยึดเกาะสูง ช่วยลดค่าสะท้อนของแสงจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผสานกับการใช้กระจกใสพิเศษคุณภาพสูง ผลที่ได้คือ ลดการบิดเบือนของแสงสะท้อนที่เป็นอุปสรรคต่อการมองเห็น วัตถุด้านหลังกระจก ลดเงาสะท้อนจากผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ถือว่าเป็นข้อดีที่เราจะได้เห็นสินค้าอย่างชัดเจน และสามารถกระตุ้นการซื้อจากการใช้งานเป็นกระจก display สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานตกแต่งได้อีกหลากหลายเลย และที่สำคัญยังสามารถใช้ได้กับกระจกนิรภัย temper หรือกระจกลามิเนตอีกด้วย ช่วยเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัย จากกระจกที่ช่วยป้องกันสิ่งของที่มีค่าข้างในไว้ได้ในระดับที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียว หากลูกค้ามีความสนใจสินค้าของ TYK Group สามารถสอบถาม หรือขอคำปรึกษาในการเลือกใช้งานกระจกตกแต่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ แอท ที วาย เค Group ผู้เชี่ยวชาญด้านงานกระจกตกแต่งครบวงจร